สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม Mini World นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดครับคือบางงานผมก็แมปที่เขาอจะเล่นเนี่ยบางครั้งผมก็ซุ้ออังไปแล้วนิดนึงนะครับจะเล่นไหมเมื่อกี้มีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมเล่นกับเราด้วยนั่นก็คือเข้ามาจากช่องลังเกตนะครับ อะเปิดทองก็ลุกฮะโนเออกเข้ามาแล้วเนี่ยนังเมื่อกี้โดนเตะออกแบบไม่รู้รสาเหตุน,นี่ครับผมสร้างบ้านเอาไว้แล้วนะครับเนี่ยตรงนี้แหละสร้างบ้านกลางน้ำครับเพราะว่าคนป่ามอนมัน,นเยอะ<ร>มากเลยครับ มันตัวละครด้วยกันนมันตัวลนะครเออนี่ตัวละครใหม่ครับกาต่ายลาปี้มันตัวละครเก่าแล้วเก่าอะไรมาเนี้ยมามามาคุณไม่รู้จรินตี๋มามามานานาตอนไหน,น,น,นอะมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะบอกมาเลยตั้งแต่ตอน2020แล้วมาตัวน,นั้นเออมันก็ใหม่ไหมล่ะ ก็ใหม่กว่าตอนเริ่มเกมอ่ะไปไปคุณเมืองไปไปไปถ้าจะมากอกวนก็ไปคูดเมืองเล่นไปเนี่ยดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์นี่ครับโคตรสวยเลยมองใต้น้ำอ่ะาคุณทำไมเนต้าองให้ม่พอดีเล็ตคุณก่อนคุก็ไม่ลองเล่นจบคุณไม่ติดหรอ ่่คุไม,ไม,ไมอไ,ไมอืมเดี๋ยวดูเน็ตให้ไไดเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวขออย่าดูเน็ตให้ก่อนนะครับโอ้โหแบตเหลือสี่เอาไงดีเนี่ย เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะจัดการยิงเออทีแล้วอ่าไม่ีดีนี่ห้งตีเลยเดี๋ยวรอโหลดก่อนนะครับโ okay. อเคเดี๋ยวรอเข้าเดี๋ยวเข้าเกมนะแล้วเนี่ยก็คือการเปิดเผยที่หน้าจอของเขามาครับ อะเข้าห้องมาแล้วไปกันเลยไม่กดอะไรไม่กิดเลยไม่เนี่ยมกดกี่รอบเด็กก็ไม่ออกแถมวางป๊อกอะไรก็ไม่กิดอะไปออกเข้าใหม่ไปไม่สร้างกำแพงอะเข้ามาแล้วผมจะไปดูอ้อยที่ผมปลูกเอาไว้นะอ้อยอะ เออคุณติดแล้วไปเดีปอ้าวไม่ติดไม่ติดก็ออแล้วแต่คุณแล้วกันอาอีกรอบนึงไป้เข้าใหม่เกมบัก็กหรือเปล่าไม่รู้แต่ขอแป๊บหนึ่งว่ายน้ำมาเองมันช้าจริงเลยเราลืมเลยนะเนี่ยว่าผมมีเรือ,อ,เ,อเดี๋ยวเราตัดอ้อยนะ ตาอนอ้อยไปปูาาปูก็ได้ๆออกมาทำกระดาษถ้าเราไปกระดาษแล้วก็กระดาษไปทำทำเป็นระเบิดอเอ้ยแมงมุมมาตอนไหนยะอี่เมงมุมนาเกียดติีเด็กไอตีไม่ได้ตีตด้ใช่แมงมุมนะ่า ไม่ตายแน่เ,นเลยในยผมมันมีปัญหาเนผมมันไม่ดีเนคุณมันไม่ดีรู้สึกว่ามันแข็งานะโอ้คนป่ามาคน,น,นป่าห <ผม S 1> อมดเยี่ยมเดีย๋ยวผมต้องไปดูกันคน่่น้เมไไดกระต่ายน้อยลาปีเพิ่มเลือดด้วยตัวเอง เข้ามาจุดเลยป้าด้วยนะเข้ามาเดี๋ยวผมลงเดี๋ยวลงออกจากอันนี้ก่อนนะครับตอนนี้เข้ามาจากช่องอังกฤษได้ออกไปแล้วนะครับ่ามมันเข้ไ้ไไดทำไมนะอ,มนมอย่างงี้เงาเงาไปนอนแล้ว คิดเลยคิดว่าที่นี่มันไม่ปลอดภัยอขึ้นมาหาเลยเดี๋ยวนอนหลับฝันดีที่นี่ปลดภัยนอนหลับฝันดีมากเลยครับตอนนี้มันเลยสว่างที่พาเราไปสู่